เอโยเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเทศกาลอีเวนต์ <gasps> จี้เครื่องรางสุดแกร่งกลับมาแล้วแกร่งยิ่งขึ้นด้วย โอ้ my god โอ้ นะครับผมวันนี้นะครับเรามาทำจี้กันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราสุ่มไปแล้วหน่อยหนึ่งนะครับเราได้มา 3A บวกนะครับวันนี้นะครับผมจะหา จี้ที่ชื่อว่า Paintboard นะครับเอ้ย Dark Con Teleport นะครับเพราะเป็น 45 บวก 10 เลยนะครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับสิ่งที่เราคอยมานานเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับว่า สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับใครอยากทำเวนนี้นะครับเรามารีวิวกันดีกว่าว่าทำอะไรดีนะครับ ในจี้ทั้งหมด5จี้เนี้ย6ดีกว่า6นะครับผมว่าสิ่งที่เราควรจะมีติดตัวนะครับ ก็คือหมวกหุ่นไล่กาครับแล้วตามด้วย Paintboard นะครับผมว่า2จี้เนี้ยสำคัญที่สุดใช้บ่อยที่สุดในบรรดา6จี้นี้นะครับ คือหมวกหุ่นไล่กากับ Dark Paintboard ถ้าใครยังไม่มี2อันนี้เนี่ยแนะนำให้หาก่อนครับถ้าเรามีหมวกไทเทเนียมแล้ว เก็บไทเทเนียมไว้ครับแล้วก็เอา Paintboard ครับถ้าเรามี Paintboard แล้ว ยังไม่มีหุ่นไล่กา ทำหุ่นไล่กาครับและถ้าเรามีหมดแล้ว ทำค้อนครับเพราะว่าค้อนเนี่ยมันก็เป็นไอเทมที่ดีนะครับแต่ว่า แล้วมันมาถูกด้วยครับมันมาแค่ 3S เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ เปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีตัวละครสายผุดๆนะครับมีไดริสเอยปิดอารอนมาเอยอะไรเงี้ยครับอารอนใช่ไหมหรืออารอม อารอนนั่นแหละ อันนั้นอารอมปาร์คนะครับ ฮาเลยนะครับไปเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลา ตอนนี้เราสุ่มไปทั้งหมด 2,000 แล้วนะครับ อย่างที่เห็นครับ ได้ 1A เอ้ยได้3สิ ชื่อเราไม่ขึ้นเลยครับ B ล้วนครับ เย่ บวก1อันแล้วครับ เอาอีก2นะครับวันนี้สุ่มให้ดูนิดเดียวนะครับเพราะว่า เราไม่ออก <laughs> ให้ดูแบบเนิบๆครับชิวๆ ขออีกกล่องนึงได้ไหมขอแบบทีเดียว2อัน B ล้วนเวอร์มากเลยอ่ะผมจะเปลี่ยนภาษาแล้วนะ ไปลัคกี้ก่อนดีกว่าครับ นิ่งครับ ตอนนี้เราขาดอีกแค่อันเดียวป่ะหรือ2อันเองนะครับ อันเดียวมั้ง2อันมั้ง ไม่มีชื่อเราขึ้นเลยครับ อุ๊ย อุ๊ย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 อ๋อ ออกมาเป็น S เลยครับ เหนื่อยไหมครับ เป็นไงครับเพื่อนๆปิดหรือยังครับ ปิดกันเท่าไหร่เอ่ย แต่คลิปรีวิวนะครับจะมีตามมานะครับ จะรีวิวทุกจี้เลยนะครับ เพราะว่าน่าจะมีทุกอันเนอะ เย้ มาแล้ว มาปิดกล่องนะครับ มาแล้ว มาแล้ว มาได้แล้ว เกลือมากเลยอ่ะ เอาแค่ค้อนเองนะ ใจร้ายจัง ค้อนนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าใครอยากทำอะครับ ถ้าเห็นผมทำก็ ไม่ใช่ว่ามันดีนะครับ มันถูกเฉยๆ แล้วยิ่งมาในแพทของ Evo Anubis ด้วยเนี่ย นั่งสร้างอยู่โดน Anubis ตกตายห่านะครับ อุ้ย แอบคายไปเนี่ย โทษทีครับ สร้างอยู่เหาะไปตกบ้าน Anubis ร่วงก็มีให้เห็นเยอะแยะไปนะครับ เด้งไปตกบ้านเคที่ตายอ่ะ ตกหมอกตายมากกว่าครับ ตกเคที่มันแค่จบเทิร์น อุ๊ย เกลือเกิน ล็อกแล้ว เย่ ตก1,000นะ อันหนึ่งอะ จริง เฮ้ย ยังขาดอีกอันนึงอีกเหรอ เกิน แพ็คนี้แหละ แพ็คนี้แหละ ผมว่าบอกเลย500เนี่ย มาแล้ว ชื่อมาแล้ว มาเป็นเอส เกลือมากเลยทุกคน หา CS ของดาร์กที่ไรมาอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ โอ้ย ตาจะบอดเมื่อกี้ บอกแล้วว่ามา มาให้ไปดาวอังคารนะครับ ไปไกลเลย 2,000 น่ะ ได้2อัน เกลือมาก ขายจี้ให้หมดเลยครับ เพื่ออันเดียว เพื่อแค่อันเดียว นี่ครับ ชูริเคนนะครับ ไม่อยากโม้นะครับ มีเวอร์ชันดาร์ก นี่ดู โถเป็นไงครับเวอร์ชัน dark อะครับก็แบบว่า น้อยกว่า ฮะ อ๋อ black <laughs> อันใหม่ dark ครับอันเก่า black เอ้ย ขอเที่ยว2อันเลยได้ปะหา ถ้าแพ็คนี้ออกมา2อันน่ะ ถ้าได้เกินน่ะเดี๋ยวไปต่อเลย หยอกนะครับหยอก พูดจริงพูดจริงนะพูดจริงพูดจริง มาแต่ A แล้วครับจังหวะนี้ <sighs> แพงไปนะครับสำหรับจี้ค้อนนะ 3-4 พันนะ แพงไปนะ แพงไปจริงๆนะ โอ้โห เวอร์ไปทุกคน <sighs> เกลือมากอะ เอ้ยมาแล้วเว้ย <sighs> 5,000 6,000 ค้อนอันเดียวเห็นนะครับดวงไม่เข้าใครออกใครนะครับไอดีหนึ่งเรา 2,000 เนี่ยก็ดึงมา 6,000 นะครับได้ค้อนเหมือนกัน เราไม่ต่างกันครับ นี่แรกเลยนี่ อย่ากดผิดนะครับทุกคน นี่ สปริงไดโนนี่40เลยนะครับ น่าเก็บไหม น่าอยู่นะ น่าอยู่นะ สุ่มนี้ดีกว่านี่ได้4อัน คนอยากได้อะไรในแพ็คนี้กันครับ แต่เสียใจด้วยครับผมได้ก่อนนี่เป็นไง ร้อง บอกเลยว่าร้อง ต่อ นี่ไงรถบอกเลยว่าร้อง นี่ไง ไปครับกล่องสุดท้าย อยากอะไรก็มา นี่ไงรถตำรวจนะครับ ท้อไหม เดี๋ยวสุ่มแล้วท้อไหม ผมก็ท้อนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มในครั้งนี้ โอ้โหได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา สุ่มอีกสักแพ็คหนึ่งดิ แกล้งนะครับแกล้งแกล้งแกล้ง นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ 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 นี่เป็นไงดวงมันได้มาจริงๆนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังจะคิดจะทำอีเวนต์นะครับก็ขอให้ดลบันดาลของดวงที่ อันเลวร้ายนะครับให้อยู่ที่ผมให้หมดนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะสุ่มกันแบบปิดแค่ 2,000 นะครับส่วนผมนี่ จาก 20,000 นะครับเนี่ยหายไป 5,000 นะครับ ก็ ครับสำหรับค้อน teleport เวอร์ชันเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ก็ จะแอบจะเก็บไปคุ้มคนเดียวแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับสำหรับขอย้ำมาอีกทีนึงครับ หาหมวกหุ่นไล่กาก่อนครับถ้าไม่มีหมวกใส่เลยนะครับหรือมีแบบไทเทเนียมอยู่แล้วหมวกหุ่นไล่กามันจะเอาไป1-1โหดครับคือหรืออย่างนึงว่าเราจะไปลงลีกได้นะครับส่วน paint board ก็เหมือนกันเอาไป combo หุ่นไล่กานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ควรจะปิด paint board ก็ควรจะมีหุ่นไล่กาอยู่ในตัวแล้วหรือเปล่า จริงไหมก็ควรมีหมวกหุ่นไล่กาก่อนเห็นปะ หมวกหุ่นไล่กาก่อนนี้เล่นง่ายครับ1-1ก็เล่นสบายแล้ว นะครับ ก็ฝากเอาไปคิดกันดูครับทุกคน แต่ถ้าเราชอบเล่นเดี่ยว4หรือเล่นหลายๆคนนะครับไม่ได้ลงลีกก็ไม่ต้องทำหรอกครับเอานี่เลยนี่เดี่ยว4มีปลาเรากระจายไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนตามคลิปรีวิวจะตามมาที่หลังนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพูด4รอบแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคนขอมีความสุขในการเล่นเกมเศรษฐีนะครับขอให้สุ่มสิ่งใดได้สิ่งนั้นครับทุกคน Let's go GG